อีบัดซบ
พระองค์ กระหม่อมผิดอะไรพี่คะ
มึงเลิกเล่นละครตบตากูได้แล้ว มึงกับกุสุมา เป็นผัวเมียกัน
พระองค์
มึงทั้งสองคนรวมหัวกันหลอกกู เสมิงยา
ขอเดชะ
กูผิดหวังในตัวมึงยิ่งนะ
พระองค์ท่าน
เพียงผู้หญิงคนเดียว
ฟังกระหม่อมฉันก่อน
มึงกล้าหลอกกูได้
พระองค์
เพียงเท่านี้กูก็รู้ ว่ามึง หาได้มีความเคารพนับถือกูไหม
แต่เป็นเช่นนั้นไม่พะยะค่ะกระหม่อมยอมรับผิดแต่เพียงผู้เดียว แต่กุสุมาไม่รู้เรื่องด้วย ถ้าจะลงโทษ ก็ลงโทษกระหม่อมคนเดียวเถิดพะยะค่ะ
มึงทั้งสองคนมีความผิด
พระองค์ขอหม่อมขอร้อง
อีก7 วันกูจะต้องแต่งงานกับกุสุมา แต่ณตอนนี้กูยังมีความแค้น กับไอ้มังมหาราม
สุมา
กูจะไปตัดหัวมัน ถ้ากูตัดหัวมันได้ไม่ได้ กูจะรีบกลับมาแต่งงานกับกุสุมา แต่ศึกครั้งนี้ กูจะไปตัวคนเดียวดาบเล่มเดียว ถ้าใครอ้ายอีหน้าไหนตามไปช่วยกู กูจะตัดหัวมัน
พระองค์ท่าน
กุสุมากุสุมา
เฮ้ย
พี่จะไปหาเจ้า
เฮ้ย
ส่งกูไปก่อนสิกอง
จะไปไหน
กูจะไปหากุสุมา
เฮ้ย
ไม่เห็นมันเมียกูร้องไห้เข้าไปแล้วเนี่ย
ไอ้สมังยา
กุสุมา
ความคิดมึงเนี่ยมันเห็นแก่ตัว พระองค์ท่านไปตัวคนเดียวดาบเล่มเดียว ก็เหมือนกับว่าเอาชีวิตไปทิ้งในสนามรบ แต่มึงกลับจะให้พระองค์ไปตาย แบบนี้มันทำไม่ถูก
ไอ้กองมึงไม่ได้ยินเหรอพระองค์สั่งห้ามทหารตามไปใครตามไปหัวขาด
แล้วมึงจะให้พระองค์ตายแล้วยังไง
ให้กูทำยังไงอะ
เอาอย่างนี้นะเพื่อนมึงต้องไปช่วยพระองค์ท่านถ้าเกิดมึงไม่ไปมึงกับกูขาดกัน
ไอ้กอง ผมนึกขึ้นได้ใช้ปัญญาจะไปช่วยราชาทรงชัย ไม่มัวพูดพร่ำลำไร จะรีบตามไป ไกลเกลี่ย วันนี้ศรรามคงไม่ถึงข้าวซวยรีบตามไปช่วยน้องเมีย
ด้วย
พร้อม รอกระบอกใช้ก่อน